สวัสดีค่ะพี่น็อต
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ นะฮะก็ นะฮะก็มีขอความอนุเคราะห์ขอความอนุเคราะห์เออ นะจากโรงเรียนหนองไก่ขันนะครับก็ นะฮะก็มีใบมีใบมาอ่า ขอความอนุเคราะห์นะครับอ่าเซียวน็อตดูไบนะฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับชุมชนนะครับโรงเรียนชุมชนบ้านหนองไก่ขัน นะครับก็มีขอความอนุเคราะห์นะครับ อ่าช่วยสนับสนุนกำลังทรัพย์นะครับให้แก่นักกีฬาโรงเรียนวัดหนองไก่ขัน นะครับจุดประสงค์เพื่อนะครับต่อต้านยาเสพติดที่ทุกวันนี้มันเยอะแยะมากมาย นะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะ เนาะบริจาคให้น้องเขาหน่อย นะครับเพื่อเป็นการดำเนินการในการจัดกิจกรรมนะครับต่อต้านยาเสพติด นะครับก็ เขียนชื่อมาขนาดนี้ ช่วยแล้วนะ
เขียนชื่อว่า
เซียวน็อตดูไบ นะฮะโอเคขาดงบประมาณอยู่นะครับก็อย่างนั้นเราก็เป็นหนึ่งกำลังที่สามารถ ช่วยน้องเขาได้
ช่วยเท่าไหร่เนี่ย
ช่วยหมื่นแล้วกัน
อ่า
ช่วยสักหมื่นแล้วกันโอนไปก่อนตัวยังไม่ไปยังไม่ว่างภารกิจเยอะแยะมากมายเนาะแต่ตังค์ต้องช่วยเขา
อ่ะเลขบัญชีนี้
โอเค โอนไปก่อนโอนไปก่อน อ่า โอนไปก่อน
เออ
เออ ทำความดีเนาะทำไม่ยากหรอก
อ่า
เนาะช่วยเขาหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราไปดูเราไปดูวันเสาร์นี้ไหม
สนับสนุนกำลังทรัพย์ ใช่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่า
เออ
เงินที่เราบริจาคไปเนี่ย มันมันได้อะไรบ้างกับชุมชน เนาะเออช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์เอาคอนเทนต์แบบนี้ไปแล้วกัน
อ่ะ อ่า
นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเผื่อนะครับหน่วยงานใดๆนะที่ต้องการนะครับกำลังทรัพย์ในการสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆของน้องๆของเยาวชนนะครับก็ทักหาผมได้นะครับน็อตดูไบนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อน
อ่ะเดี๋ยว
ว่า
เวลาถ้าเกิดแบบเขามีพระมาขายอ่ะติดต่อทางไหนอ่ะ
ยังติดต่อช่องทางเดิมนะศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปดนะครับเผื่อต้องการเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดข้างบ้านมีญาติมี อ่า ทักมานะครับอย่างน้อยคุณได้ค่านำพาโอ้โห แค่แนะนำให้ได้ซื้อได้ขายก็จบเหมือนกันนะของเก่าทุกชนิดพระเครื่องพระเก่าพระบูชาของเก่าของตกแต่งบ้านจัดมาครับผม นี้เราก็นะครับมาชมบรรยากาศนะครับกิจกรรมที่เราสนับสนุนไปนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลต้านยาเสพติดนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะฮะกำลังมันเลยวันนี้กำลังมันเลยนะครับตามไปดู นะครับก็ตอนนี้ก็มาดูทีมนะครับ
ครับพี่
ของอาจารย์โอ๊ตบางแพ
ครับ
นะครับตอนนี้ สามหนึ่ง เออ
<chuckles> ฝั่งตรงข้ามนะพี่
ตามเขานะฟังเขานะเขาเขาเออนะครับก็เดี๋ยวก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
<chuckles> ครับ ครับ
นะครับก็ เดี๋ยวเธอมีโอกาสหน้าเผื่อมีอะไรเกี่ยวกับการสนับสนุนเกี่ยวกับกีฬาก็
ครับพี่ ครับ ครับ
แจ้งมาแล้วกันนะครับ
ครับครับพี่ ใช่ วันนี้ผมก็ขอบคุณพี่น็อตดูไบแล้วก็พี่โอ๊ตบางแพด้วยครับที่สนับสนุนการจัดการแข่งขันฟุตบอลของโรงเรียนหนองไก่ขันที่มอบเงินรางวัลมาช่วยสนับสนุนในการจัดพี่
ครับ ครับครับ
ครับ
ก็อย่างนี้เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันฝากด้วยนะ
ได้ ครับพี่ โอเค
นะครับ ถ้าถ้าไม่ชนะบอกไม่ต้องกลับสันขวาน
<laughs> โค้ชนั่งเครียดอยู่พี่โค้ชนั่งเครียดอยู่ <chuckles> ครับ
โอเค โอเคโอเคโอเค ครับผมครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮีย อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม เดี๋ยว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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Not Dubai ด้วยนะครับ